สอย เออยิงไป ปิ้วปิ้วอืม อือหือแน่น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 เน้นเน้นขอเน้นเน้นอืม เน้นเน้นอืม ยิงให้ทั่วตัวไปเลยอืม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 อย่ามาหืออย่ามาหือนะรู้ไหมอย่าดื้อเข้าใจไหมไม่งั้นจะโดนแบบนี้อุ้ย ยิงแล้วแบบ มีแตกนะครับมีแตกกระจุยกระจายนะครับเอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในช่องของ StepPLAY นะครับแล้วเราก็อยู่ในเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับที่มีชื่อว่า Bubble and Doll หรืออีกชื่อหนึ่งที่มีชื่อว่า Water Rampage นะครับสำหรับ Water Rampage เนี่ยเป็นอีกชื่อหนึ่งของ Server Global นะครับแต่ว่า Bubble and Doll เนี่ยจะเป็นชื่อของทาง Server ญี่ปุ่นและสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนวแอคชั่นที่มีระบบ multiplayer นะครับที่สามารถจะเชิญชวนเพื่อนนะครับอินไวเพื่อนเนี่ยมาเล่นกันได้หนึ่งปาร์ตี้เนี่ยสามคนนะครับแต่ถ้าไม่ชวนก็เล่นสุ่มกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเล่นยังไงโดยตัวเกมเนี่ยจะเป็นเกมแนวแบบว่าให้เราบังคับหนึ่งตัวละครนะครับแล้วก็โจมตีนะครับใช้ skill อะไรต่างๆนะครับเป็นแบบการแบบยิงปืนฉีดน้ำอ่ะนะครับเออเป็นการยิงกับพวกเอ่อน้ำยิงน้ำยิง bubble ยิงอะไรเงี้ยไปนะครับถามว่าสนุกไหมผมมองว่าก็สนุกนะอีกอย่างที่มันดีเพราะว่าตัวละครมันค่อนข้างที่จะเอ่อน่ารักนะครับบวกกับตัวเกมเนี่ยผมไปบอกเลยนะว่าตัวเกมแบบมีความ Sexy อ่ะแล้วก็โป๊ะๆหน่อยด้วยนะ แล้วคือแบบสาวๆแต่คนนี้คืองานดีบอกเลยว่างานดีมากนะครับ เออเรียบร้อย เข้าไปครับดันเข้าไปดันเข้าไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเอ้ย เอาไงจะเอาไงล่ะเอาไงเอาไงอีหนูเออ นี่ครับเนี่ยการเล่นก็จะง่ายๆเล่นอยู่เงี้ยครับไม่มีอะไรมากนะครับ อัพแรกนะครับการเล่นของเกมนี้นะครับเมื่อเราเข้ามาที่ในหน้าของโหมดนี้นะครับคือเลือกโหมดเล่นการเล่นเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสองแบบนะครับตอนนี้ก็คือแบบ practice mode ก็คือโหมดฝึกซ้อมนั่นเองนะครับกับโหมดแบบว่าเป็น normal mode ก็ต่อสู้ธรรมดาคือแบบว่าไปสุ่มเจอกับคู่ต่อสู้ต่างๆนะครับในช่วงแรกๆเราก็จะเจอบอทหน่อยนะครับแต่ว่าเล่นไปเดี๋ยวก็น่าจะเจอคนแหละนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของเลือกตัวละครนะครับตอนนี้ผมมีแค่ตัวละครเดียวแต่ว่าก็มีแค่ตัวเดียวอะนะครับแล้วก็มี skin นะครับให้เปลี่ยนด้วยดูดิ มี skin ด้วยนะครับแล้วนางก็จะ Sexy มากขึ้นเลย นะครับนี่ครับมันจะมีความกามอ่ะเป็นเกมที่แบบว่ามันมันดูกามนะ <laughs> ดูดิดึงดึงดึงบอกเลยว่าเป็นเกมที่แบบว่างานดีเรื่องของตัวละครมากๆนะครับตัวละครไม่ได้มีแค่นี้น่าจะมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอันนี้ก็ให้หัวใจไป นะครับป้อนไปครับ บึงบึง บึงบึง
あら、私を買収つもりですか？
ตัวละครตัวนี้เนี่ยผมอวยไปพิเศษนะเพราะว่านางค่อนข้างจะตรงจริตความชอบผมนะทั้งหุ่นแล้วก็ทรงผมด้วยนะครับมีความเป็นนางเอกสูงมาก แล้วก็ผมมาทำอะไรให้ดูนะยิงปิ้วปิ้ว ยิง ปิ้วปิ้วนี่ครับ <laughs> เออเออ โคตรได้ยิงรัวๆยิงรัวๆนะครับอือหือมีความกามโอ้โหแฉะเชียว ดูดิ มันกามมากอะครับมันแบบมันโอ้โหโคตรลามกอะ อือหือมันเออเออหือ <laughs> โอ้โหสุดจริงนะครับสุดจริงยังแจ่มนะมายิงอีกรอบๆเอายิงไม่ได้ละนะครับมีโอโคต้ายิงได้แค่เมื่อกี้นะครับ ผมยิงหมดไปแล้วนะครับ เสียใจนะครับต้องไปเก็บมาใหม่ครับแล้วก็ปลดล็อกนะครับในส่วนของ story ในเรื่องด้วยนะครับตรงนี้ มาดูส่วนของตัวละครอื่นกันบ้างครับก็มีส่วนของ girl เกมนี้ก็มีการแบ่งสายอาชีพไปทั้งหมดสามสายครับก็คือสายโจมตีนะครับก็เน้นการโจมตีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นหลักเลยทำ damage เป็นหลักนะครับแล้วก็สายที่เป็นการป้องกันนะครับก็จะมีความแบบว่าถึกขึ้นมามี skill ช่วยเหลือป้องกันตัวเองแล้วก็เพื่อนในทีมนะครับเรียกว่าเป็นสายที่เอาไว้ชน damage กับฝั่งตรงข้ามให้ศัตรูเนี่ยมาลุมเรานะครับสายสุดท้ายเป็นสาย support นะที่อยู่แนวหลังแล้วก็คอยช่วย healing คอยช่วย support อะไรต่างๆให้กับทีมของเรานะครับแล้วก็โจมตีได้นะครับก็ไม่แย่เลยแต่ว่า damage ส่วนใหญ่จะสู้สายโจมตีไม่ได้นี่เองครับสายโจมตีจะมีตัวไหนบ้างก็จะประมาณนี้นะนี่ครับ แล้วก็ดู costume แต่ละคนเนี่ยคือแบบโคตรกามผมบอกเลย กามจัด นี่ผ้ากันเปื้อนโอ้โหดูครับชุดนอนไม่นอนโอ้ โอ้โห เด็ดดวงกระทรวงอกจริงโอ้โหนี่คือแบบฟองสบู่อะฟองสบู่ก็มานะครับ มันแบบสิบแปดบวกเลยอะเกมเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะ โหดูครับ จริงๆแบบสุดยอดนะครับเรตติ้งคือคุณในสิบแปดบวกเลยแหละแล้วก็ตัวไหนดีมาดูตัวนางเอกของเราบ้างนะครับนี่ นางเอกก็แบบว่าโอ้โหแบบ แจ่มมากนะครับแต่ละชุด อื้อหือ เด้งดึงเด้งดึงนะฮะ โหเจ้ากวางน้อยแล้วก็ชุดนอนไม่นอนก็มี ชุดมันก็มีความคล้ายๆกันบ้างนะบางชุดเนี่ยนะครับ ชุดแต่ละชุดนี่คือแจ่มจริงๆนะครับ แล้วก็ตัวไหนอีกดีเอ่ยตัวนี้โลลิเปล่าเหมือนจะเป็นโลลินะครับตัวเล็กๆนะครับตัวเล็กลงมา สาวตัวเล็กนั่นเองนะครับ ไม่ใช่โลลิหรอกแต่ว่าเป็นตัวเล็กแค่นั้นเอง ก็น่ารักนะ ก็น่ารักดีนะครับ แล้วก็ออกแนวแบบพี่สาวพี่สาว ก็มีเหมือนกันโอ้โห ชุดแต่ละชุด เอาว่ะ สุดยอดจริงนะครับ มาก็หมดไปแล้วในส่วนของแนะนำตัวละครนะครับมาดูส่วนของ Victory Road บ้างนะครับ Victory Road นี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นการแจกของเองครับทำภารกิจอะไรต่างๆหรือเก็บสะสม ยอดการเล่นอะไรสักอย่างนี่ผมไม่แน่ใจนะต้องไปแปลทีนะก็คือก็จะแจกพวกเนี่ยของพวกเนี้ย costume ต่างๆหรือว่าตัวละครก็แจกครับเนี่ยเห็นปะ ตัวละครแจกตัวละครว่ะแล้วก็มีส่วนของการอัปเกรดนะครับในส่วนหน้าการอัปเกรดเนี่ยก็จะมีการอัปเกรดที่แบ่งไปไปหลายอย่างมากนะครับเนี่ยก็ต้องนั่งแปลทีนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่หลักคือก็มีการเพิ่มเลือดนะครับ Max เอช พี เพิ่มอะไรขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยอย่างเช่น Max เอช พี นะครับถ้าเราอัปเกรดด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วเนี่ย Max เอช พี ของนางจะเพิ่มขึ้นไปอีกสามสิบแปดเลยนะครับเนี่ยเห็นปะเนี่ยเป็นต้นนะครับการที่เราจะอัปเกรดเนี่ยก็ต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งนะครับตามที่มันบอกครับรวมถึงใช้วัตถุดิบก็คือไอ้เจ้าตัวเอ่อ skill นี้เองนะครับที่มันมีเขียนว่าเลขศูนย์เนี่ยครับหรือศูนย์ทับห้าเนี่ยครับคือไอ้พวกเนี่ยมันคือจำนวนที่เราจะต้องมีนะครับคือถ้าเรามีครบสมมติเรามีครบห้าอันเนี่ยเราสามารถจะอัปเกรดได้นะครับคือหนึ่งเลเวลนั่นเองนะครับคือเราต้องไปสะสมมาก่อนครับถึงจะสามารถจะอัปเกรดได้นะครับไม่ใช่ว่ามีแค่ตังค์ก็อัปเกรดได้อย่างเดียว และสำหรับใครที่มองหาระบบกาชาอยู่นะครับระบบกาชาก็อยู่ตรงนี้เลยครับนี่อ่ะเกมนี้คือจะมีภาษาอังกฤษแล้วก็ปนกับภาษาญี่ปุ่นนะผมว่าดีนะครับบางอย่างเนี่ยก็ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้ชาวต่างชาติเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นมากครับอันนี้เป็นข้อดีของเกมนี้เลยนะครับมาดูส่วนกาชากันบ้างครับกาชาเกมนี้เนี่ยก็จะมีแบ่งออกไปค่อนข้างที่จะเยอะมากถ้าใครกดมาดูหน้านี้นะจะรู้สึกว่าอะไรวะเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยคือแบบมันยาวเหยียดมันโอ้โหมันเยอะมากนะครับดูดิคงมองไม่ออกใช่ป่ะว่าอันไหนคืออะไรนะครับแน่นอนว่าผมก็มองไม่ออกเหมือนกันนะครับถ้าเกิดไม่แบ่งก่อนเพราะฉะนั้นแล้วนะครับให้ทุกคนเนี่ยมากดข้างบนนี้นะครับนี่มันเป็นฟิลเตอร์นะครับในการกรองเลือกอันแรกเนี่ยคือทั้งหมดนะครับอันที่สองคือ doll หรือคือตู้สุ่มตัวละครนั่นเองนะครับนี่จะมีแค่สามตู้เท่านั้นตอนนี้อันนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ครับอันนี้คือสุ่มแล้วจะได้ตัวละครมีโอกาสออกตัวละครนะครับแล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นส่วนของชุด costume ครับนี่ครับนี่เลยนี่แขชุด costume กำกาไปใส่ก็จัดไปนะครับนี่น่ารักหลายตัวละครเลยนะครับต่อไปอันนี้นะครับอันนี้จะเรียกจะเรียกว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นท่าทางเหรอผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะครับเป็นเหมือนกับเนี่ยเป็นท่าท่าดูดิดูท่า <laughs> โคตรกามนะครับกามมากๆนะครับบอกเลยและส่วนอันสุดท้ายนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของพวกอ่าเขาเรียกว่าเป็นอุปกรณ์พิเศษนะเป็นของเสริมต่างๆนั่นเองนะครับเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรบ้างนะครับก็จะประมาณนี้มาเราสุ่มตู้ของดองก่อนเลยดีกว่านะครับตู้ดองที่ผมอยากจะสุ่มก็ดูก่อนว่าตัวไหนน่ารักผมว่าตัวแรกน่ารักดีนะกับตัวท้ายน่ารักนะครับตัวแม่มดผมก็ชอบนะแต่ว่านางเป็นแม่มดที่ยังไม่ตรงสไตล์ของผมเท่าไหร่มาสักอันหนึ่งแท็บ next เปิดออกมากึบกึบโอ้มีแสงมีแสงอ่าดีบ้างอันนี้อะไรวะเนี่ย <laughs> อันนี้จะเป็น costume หรือว่าเป็นตัวละครก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับปึ้ง what the fuck เอ่ออะไรตัวละครวะเนี่ยอันนี้คือการ์ดอะไรเนี่ยผมยังแยกไม่ออกนะว่าอะไรคืออะไรบ้างครับอันนี้อันนี้คือเป็นตัวเหมือนกับของอัพซ้ำของนางเอกนั่นเองนะครับแล้วก็มีอันนี้ไว้ให้อัพกับพวก skill ด้วยนะครับโอเคมาเรามาลองตู้นี้กันบ้างอีกตู้นะครับแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยผมน่าจะเอาไปเปิดตู้ของชุด costume เนาะ ชึบ ซึม กึบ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 เอาแล้วได้อะไรไปเอ่ยโอ้โหอะไรเนี่ยทำไมมันรู้สึกมันเกลือๆนะครับมันเปิดแล้วมันบึ้งมาเลยแบบแล้วตัวละครของฉันล่ะอันนี้คือเก็บเป็นเศษเหรอ <laughs> คือมีเป็นเศษเหรอเนี่ย แล้วผมจะบอกเพื่อนๆก่อนครับว่าถ้าเกิดเราเปิดครบสามครั้งเนี่ย step แรกใช่ไหมแล้ว step สอง step ที่สามเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการแบบว่าการันตีนะครับเป็นการ confirm ว่า เราจะได้ตัวละครในตู้นี้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้น่าจะใช่นะใครเปิดครบสามอันแล้วมาบอกผมหน่อยนะครับผมลองแปลดูแล้วก็จะประมาณนั้นแหละนะครับซึ่งก็ผมว่าดีนะนะครับก็แนะนำว่าใครอยากได้ตัวไหนก็แนะนำว่าเปิดตัวนั้นไปก่อนนะครับให้มันแบบว่าครบๆไปเลยนะครับอย่าเปิดแล้วแกล้งกับผมนะนะครับ <laughs> มันเสียดายเพชรไม่ใช่อะไรนะครับประมาณนั้นนะต่อไปก็เป็นตู้ของ costume นะครับซึ่งตัวคอมผมยังไม่ได้เลยผมก็ไม่ควรเปิด costume เนาะจริงๆผมคิดว่าน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับแต่ว่าจะเปิด costume ของนางเอกแล้วกันนะนี่เพราะว่านางเอกเรามีเนาะ จัดไปครับ แต่ตู้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการันตีด้วยนะว่าเปิดครั้งที่เท่าไหร่จะได้อันนั้นจริงๆอะไรจังๆอะไรนั้นนะตามนั้น เฮ้ยได้ปะเนี่ย ได้วะใช่วะใช่ดิเนอะต้องใช่นะครับ เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับนี่เป็นชุด costume นะฮะ เดี๋ยวเรามาใส่กันดูสิว่าเป็นยังไง นี่ครับมาแล้วชุด costume ของนางเอก ก็เป็นชุดนี้เลย นะครับอันแรกนะผมขอใส่ไอชุดแจกก่อนแล้วกันครับชุดแจกนี่คือมันกามมากคือผมชอบมากจริงมาเดี๋ยวเราไปลองเล่นอีกเกมนึงครับโอเคมาเริ่มกันครับอันนี้เราเล่นเราก็เจอกับเพื่อนคนอื่นด้วยนะครับเห็นปะในตี้ของเราจะมีชื่ออื่นด้วยแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะเป็นชื่อคนอื่นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเป็นบอทหรือเปล่านะ ใครวิ่งมาแบบนี้อ่ะ ฮัลโหล ผมว่าบอทอีกอีกเช่นเคยใช่ไหมเนี่ย ดูเหมือนเป็นบอทนะนะครับ เฮ้ยเป็นคนดิดูชื่อแต่คนดีมันรู้สึกว่ามันมันแบบ มันชื่อแบบ เนี่ยปะ ชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นบ้างชื่ออังกฤษบ้างนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบอทหรือเปล่าแต่ว่าเออก็ช่างเถอะจะบอทหรือคนก็ไม่รู้แหละแต่ผมพวกผมชนะแน่นอน <laughs> เวลาเล่นเกมนี้นะครับเพื่อนๆจะสังเกตว่าแต่ละ skill เนี่ยจะมีหลอดนะฮะเห็นปะเนี่ยอันนี้คือผมวางหนึ่งอันนะครับเป็นเหมือนกับดักนะครับสองอันสามอันแล้วก็อย่างนั้นแล้วนะครับ skill โจมตีปกติอย่างอันนี้นะครับนี่ผมยิงไปปุ๊บมันจะลดลงมาปะหลอดเหลืองๆสังเกตนะปุ๊บยิงยิงรัวก็จะยิ่งลดนะครับ เนี่ยระหว่างนี้เราสามารถที่จะยิงรัวได้เลยนะครับเนี่ยแต่เกิดหมดหลอดเมื่อไหร่นะครับจะต้องรอ recharge เห็นปะผมจะไม่สามารถยิงรัวได้ เนี่ยต้องรอ recharge เหลืองๆเนี่ยหลอดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าเพื่อนๆเนี่ยควรจะยิงให้หมดหลอดเสร็จแล้วปุ๊บก็พยายามหาจังหวะเนี่ยมาเดินหลบๆก่อนเพื่อเก็บชาร์จตรงนี้นะครับแล้วก็ค่อยนี่ทีหลังแล้วค่อยเข้าไปยิงใหม่นะครับ เพื่อสร้าง damage ที่มันรวดเร็วมากขึ้นนะครับ เพราะถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยคุณไปยิงให้หมดหลอดแล้วก็พอไปยิงครับให้มันแบบว่าเทนิสเทนิสเทนิสอ่ะมันใช้เวลานานมากกว่ายิงออกทีละนัดนะครับนี่ครับปุ้ง skill ก็ยิงได้สองครั้งนะครับแล้วก็รอชาร์จ ใช่ปะเล่นไม่ยากครับส่วนตรงนี้ นี่ครับอัดเข้าไป เรียบร้อยครับชนะ เอ พี ของเราก็คือผมนั่นเองครับ ชื่อผมเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นนะ เพราะว่าตอนเริ่มเกมเนี่ย เพราะตอนเริ่มเกมเนี่ยผมลองตั้งเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับ มันตั้งไม่ได้นะครับ ใครที่ตอนเริ่มเกมโหลดเกมมาแล้วก็เข้าเล่นเกมเนี่ยมันมีให้ตั้งชื่อนะครับ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามันตั้งชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้ คุณก็ลองไปหาภาษาญี่ปุ่นนะครับ มาลองตั้งดูก็แล้วกันครับ หรือไม่ก็ใส่ภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขพ่วงมาด้วยแบบคนเนี้ย เผื่อว่ามันจะได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ลองเหมือนกัน แต่ว่าผมก็เลยไปหาชื่อญี่ปุ่นมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็เข้าเล่นเกมได้นะครับนั่นเอง บางเกมไง เพราะว่าบางเกมเนี่ย อย่างเช่นเกมจีนหรือเกมญี่ปุ่นบางเกมเนี่ย มันจะล็อกภาษาของเขานะครับ ก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปยิงปิ้วๆครับน้องนางเอกหน่อยดีกว่านะครับ นี่ครับผมได้ปืนฉีดน้ำมาเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันว่ายิงแบบคูณห้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาดูเลย เผื่อว่าจะมีความกามมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะครับ เอามุมไหนดี ขอลองมุมนี้ได้ปะ สอย เออยิงไป ปิ้วๆอืม อือหือแน่นแน่นแน่น เน้นเน้นขอเน้นเน้น เน้นเน้นอืม ยิงให้ทั่วตัวไปเลยอืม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 อย่ามาหืออย่ามาหือนะรู้ไหมอย่าดื้อเข้าใจไหมไม่งั้นจะโดนแบบนี้อุ้ย ยิงแล้วแบบ มีแตกนะครับมีแตกกระจุยกระจายนะครับโอ้ แล้วก็จะมีความกามอย่างนี้แหละนะฮะ <laughs> โอเค ของที่ได้มาก็จะประมาณนี้เลยโอ้ได้ของมาเยอะมากเลยนะเนี่ย เราสามารถจะคูณสิบได้ว่ะ แล้วคูณสิบเป็นไงอ่ะลองดิ นะครับ ไม่ได้นะครับได้คูณหนึ่งเฉยๆนะครับ โอเคเราเอาใหม่สักอีกสักรอบคราวนี้ยิงรัวเลย อืมอืมไม่ต่างนะครับก็คือก็มีท่าเหมือนเดิมนั่นแหละฮะ ประเด็นคือแบบชักอยากเห็นตัวอื่นแล้วสินะครับ <laughs> ว่าตัวอื่นจะกามยังไงโอเคสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบกันในเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับหากใครชื่นชอบเนี่ยก็สามารถจะกดติดตามช่อง StepPLAY เอาไว้เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยนะครับและถ้าหากใครอยากเล่นเกมนี้นะครับสามารถจะ Download Game นี้ได้จากลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมจะทิ้งลิงก์โหลดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับตอนนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ